เสื้อที่เปรี้ยวใส่ตัวนี้นะคะ เป็นงานฉลุนะ งานฉลุเนื้อดีนะคะ ผ้าตัวนี้นะ บางคนถามว่าทำไมมันมีราคาถูกราคาแพงนะ ตัวนี้งานผ้าฉลุเนื้อดีนะคะ ตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เริ่มต้นนะคะ อกสามหกสามแปด เริ่มมีทุกไซส์นะ ตัวนี้มีทุกไซส์ใครที่หาผ้านะคะ มีทุกไซส์มี ตั้งแต่สามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สิบสี่สี่สิบหกสี่สิบแปดไปจนถึงห้าสิบกว่า ทางร้านเรามีทุกไซส์นะคะ ใครที่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ สั่งได้เลยตัวนี้มีทุกไซส์จริงๆค่ะ แต่ว่าราคามันก็ตามไซส์นะคะ เพิ่มไซส์ละห้าสิบบาทนะ มีแค่สองสีนะ มีขาวกับเหลืองนะ มีขาวกับเหลืองนะ อ่า แต่บอกเลยว่ามันเป็นฉลุเนื้อดีนะ เพราะว่าทางร้านมีตัวสามร้อยเก้าสิบก็มีนะ แต่ว่าเนื้อต่างกันนะทำไมบางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมผ้าเหมือนกัน ดูไกลๆมันก็มีความคล้ายกัน แต่ว่าถ้าได้จับผ้าถูกเนื้อผ้านะคะ ผ้าตัวนี้จะไม่หดนะ แล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อจะนิ่มนะ ใส่ได้ตลอดนะ อ่า แล้วก็มีทุกไซส์ ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะ อ่า มันจะมี เห็นไหมคะ มันจะเป็นจีบจีบจีบ กระแทกที่เอวแล้วก็จีบด้านล่างนะคะ มีกระดุมหน้านะ ที่อกที่เปรี้ยวใส่เปรี้ยวใส่อกสามสิบแปดนะคะ เปรี้ยวน้ำหนักหกสิบสามกิโล สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ ใส่อกสามสิบแปดได้เลยนะ อ่า แล้วก็มีสีเหลืองกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวหันให้ดูด้านหลังนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีทุกไซส์จริงๆนะคะ ใครตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ มีทุกไซส์นะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ